สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGo Channel นะครับวันนี้นะฮะผมได้ Ditto Shiny มาแล้วนะฮะจากการทำ quest นะฮะในการซื้อตั๋วโปเกมอนโกทัวร์คันโตนะฮะก็จริงๆก็ได้มาหลายวันแล้วครับผมแต่ว่า ก็ตัว ditto นะครับหรือว่าเมตามอนนะครับเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถพิเศษก็คือนะฮะมันสามารถกลายร่างเป็นโปเกมอนใดๆก็ได้นะฮะวิธีการหานะฮะบางคนมาถามผมว่าเอ๊ะแล้วเมตามอนป่าเนี่ยนะครับวิธีการหาเนี่ยหายังไงนะครับไม่ยากเลยครับจับมันทุกตัว <laughs> คือตัวเมตามอนเนี่ยนะครับมันมันมันจะแปลงร่างเป็นโปเกมอนแบบ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะโปเกมอนห่วยแตกไหม เออประมาณนั้นก็คือโปเกมอนที่ไม่ค่อยมีใครสนใจอะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอ่อจับ จับทุกตัวนะครับจับทุกตัว อ่า จับทุกตัวที่ขวางหน้าอย่าไปสนใครติด quest นะครับผมบอกอย่างนี้นะฮะ ใครติด quest อยู่นะครับ quest ที่หาเมตามอนเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับถ้าไม่ได้ซื้อตั๋วก็ จับทุกตัวที่ขวางหน้าอันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆแล้วไม่ต้องไปสนใจมันนะ คือไม่ต้องไปสนใจในที่นี้ก็หมายถึงว่า ไม่ต้องไปเฝ้ารอว่าตัวนี้จะใช่หรือไม่ใช่ นะครับ ตัวเมตามอนเนี่ยนะครับ ตัวที่มันกลายร่างณปัจจุบันนะฮะณณข้อมูลปัจจุบันขณะที่ผมทำคลิปนะครับก็มีหนึ่งก็มันจะแปลงร่างเป็นนกฮูกหรือว่าฮูดฮูดนะครับ สองก็คือจะแปลงร่างเป็นไอ อะไรอะสปินาแลกนะครับสปินาแลกหรือว่าไอแมงมุมเขียวเนี่ยนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นฮอปฮอปปิ๊บนะครับ อ่าแล้วก็แปลงร่างเป็นปลาไอไอเนี่ย อ่ารีโมเลตเนี่ยนะครับที่จะแปลงไอไอปลารีโมเลตเออนะฮะแล้วก็วิสเมอร์นะฮะกูปินนะฮะนูเมล นะฮะบิดด็อปแล้วก็ ฟอกัสนะครับฟอนกัสนะครับ คือโปเกมอนทั้งเก้าตัวเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเป็นเมตามอนนะครับหรือว่าจะมีโอกาสเป็น ditto เพราะฉะนั้นจับไปเลยครับ ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตก็คือถ้าเราจับตัวโปเกมอนพวกนี้ปกติมันจะจับติดง่ายใช่ไหมครับ ถ้าตัวไหนที่มันดิ้นมากๆอ่ะตัวนั้นแหละครับเมตามอน <laughs> อันนี้ข้อสังเกตของผมนะครับคือมันจะดิ้นหลุดบอลบ่อย ปกติเมตามอนเอ่อโปเกมอนพวกนี้จะจะไม่หลุดบอลนะฮะ คือโอกาสหลุดบอลของของโปเกมอนพวกนี้น้อยมาก ถ้ามันดิ้นดิ้นบ่อยๆนะฮะจับยากเหลือเกินตัวนั้นสงสัยได้เลยเป็นเมตามอนก็ให้เบอร์รี่ ใช้บอลที่ดีขึ้นลองจับดูนะฮะแต่ไม่ต้องไปเฝ้ารอนะฮะว่าเฮ้ยมันจะมาเมื่อไหร่คือถ้าคุณจับจับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเองครับ ของผมเนี่ยเจอไปทั้งหมดห้าร้อยกว่าตัวนะเออทั้งหมดแล้วนะครับเจอไปห้าร้อยกว่าตัวผมบอดีผมใช้โปเกบอลนะฮะมันก็จะหลุดนะฮะก็จับได้จริงๆก็สามร้อยกว่าตัวนะครับ อย่าไปเฝ้ารอจับทุกตัวที่ขวางหน้านะครับแล้วเอ่อเมตามอนนะครับหรือว่า ditto เนี่ยนะครับ ความสามารถของมันนะฮะอย่างที่บอกก็คือเอามันสามารถแปลงร่างหรือกลายร่างเป็นตัวอื่นได้เพราะฉะนั้น ตัวมันเนี่ยนะครับ กลายร่างได้ทุกตัวของผมมีร้อยอยู่ตัวหนึ่งนะ นะฮะก็ตัวมันเอาไปใช้อะไรไม่ค่อยได้หรอกครับ แล้วก็ พี วี พี ก็ไม่ได้นะเอาไป พี วี พี ไม่ได้ ก็เอาไปตียิมได้นะตีบอสผมก็ยังไม่เคยนะเดี๋ยวเพื่อนด่าเอานะครับ <laughs> นะฮะ ก็คือตัวมันสามารถเอาไปตียิม แล้วก็จะกลายเป็นเมตามอนตัวนั้นคือเอาไปลองใช้ลองเล่นสนุกสนุกอย่าเอาไปใช้จริงจังเลย คือถึงแม้มันจะกลายร่างเป็นโปเกมอนตัวนั้นได้นะครับแต่ว่าความสะอ่าเขาเรียกอะไร stat หรือว่าพลังต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ก๊อปมาด้วยมันก๊อปมาแต่ร่างนะครับทีนี้มันก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเอาโปเกมอนหรือว่า ditto ที่เป็น shiny เนี่ยนะฮะ ไปตีแล้วมันจะกลายร่างเป็น shiny ไหมนะครับอันนี้ผมลองให้ดูอ่ะไปดูคลิปกันดีกว่านะฮะ นี่นะฮะผมใช้เมตามอนนะฮะทั้ง shiny และไม่ shiny ตัวแรกเป็น shiny เจอกับ อ่า ชาลิซาดนะครับชาลิซาดนะฮะเนี่ยปุ๊บมันกลายร่างปาบนี่ฮะก็ อันนี้ shiny นะมันก็กลายร่างธรรมดานะครับผม เนี่ยแล้วก็ ซี พี หนึ่งสองหนึ่งเก้าในขณะที่คู่ต่อสู้เราหนึ่งเก้าศูนย์แปดนะครับ อ่านี่ผมก็จะตีมันให้ตายไปเลยนะตีมันให้ตายไปเลยนะครับ นี่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ อ่าแล้วทีนี้ผมเปลี่ยนเอาตัวแบบ ตัวธรรมดามานะฮะเนี่ยเมื่อกี้มันก็จะกลายร่างเป็นแบบธรรมดานั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ นะฮะสรุปก็คือเอาโปเกมอน เมตามอนที่เป็น shiny นะครับ เมตามอนที่เป็น shiny ไปตี นะฮะโปเกมอนที่ไอที่ไม่เป็น shiny เนี่ยนะครับมันก็จะกลายร่างเป็นตัวนั้นคือต้องเข้าใจว่า ตัวมันนะครับ พัฒนาเออเขาเรียกว่าอะไรดีแปลงร่างเนี่ยก็จะก๊อปทุกอย่างที่เป็นตัวนั้นมานะครับอาทีนี้ ลองไปดู ตีโปเกมอนที่เป็น shiny ดูบ้างนะครับอันนี้ผมตีมาแชมป์นะครับผม อ่ะตัวแรกผมยังเป็นไรดอนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนตัวนะ นะฮะนี่นะฮะแล้วก็ตีไปผมเปลี่ยนตัวเป็น ditto shiny นะฮะ เลยมันก็กลายร่างเป็นมาแชมป์ shiny เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น มันจะก๊อปร่างแล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาสังเกตไหมฮะ ตัวธรรมดาเมื่อกี้ มันเป็นสี shiny เฉยเลย คือตัวมันเป็นสี shiny เฉยเลย นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับเอออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะก็คือถ้าเราเอา ditto ที่เป็นตัวธรรมดาหรือ shiny ไปตีตัว shiny มันก็จะก๊อปร่างที่เป็น shiny นั่นเองนะครับทีนี้มาดูภาพช้าๆกันดูบ้างนะครับ อ่าเมื่อกี้หลายคนอาจจะไม่สังเกตก็เอามาให้ดูช้าๆนะฮะ อ่าอันนี้อาจจะช้าไปนิดนึงนะครับ อ่าคือเอา ditto ที่เป็น shiny กับไม่ shiny ไปตีตัวธรรมดามันก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ เออนี่ครับแล้วอันนี้ผมเปลี่ยนนะ สังเกตดีๆนะฮะผมเปลี่ยนเป็น ditto shiny นะฮะนี่ เมื่อกี้ ลงมาปุ๊บเลยร่างเป็น shiny นะแล้วก็เปลี่ยนตัวเป็น มาแชมป์ shiny นะฮะพลังสังเกตพลัง ซี บี ข้างบนหนึ่งสองแปดเก้า นะฮะเลยตีเข้าไปแล้วผมก็เปลี่ยนตัวสังเกตนะฮะ ผมเปลี่ยนเป็นตัวขวานะฮะนี่ กลายร่างมาสังเกตสังเกต ตัวมันเป็นสีฟ้าครับผม นี่แล้วก็กลายร่างเป็น shiny ด้วยนี่ตัวธรรมดานะ ทำไมตอนลงมาเป็นสีฟ้าผมไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่า นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผม อันนี้ลองให้ดูนะจะได้ไม่ต้องไปลองกันนะครับส่วนใครจะหา ditto ก็อย่างที่ผมบอกครับจับไปจับดะอย่าไปสนใจอย่าไปเฝ้ารอครับ นะฮะวิธีการหาที่ดีที่สุดคือจับดะตามตัวที่บอกนะฮะ อย่าไปเฝ้ารอบางคนโอ้ยเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้คือยิ่งคุณเฝ้าคุณก็ยิ่ง เขาเรียกหงุดหงิดแล้วก็ไม่ได้สักทีนะฮะจับไปเรื่อยๆนะฮะจับไปเรื่อยๆโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะอันนี้มาลองให้ดูถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากดูอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ